นี่ครับพี่น้องนี่ บ่ได้ตัดเขี้ยวเลยครับ เขี้ยวยังอยู่ครับ นี่ครับพี่น้องนี่อันนี้ก็คือเต้านมที่ลูกหมูกำลังกินนมอยู่ครับ นี่เนาะพี่น้องมันก็บ่ได้อักเสบบ่ได้เป็นแผลบ่ได้เป็นอย่างไรครับพี่น้อง นี่เนาะ เต้านมก็ฟูๆเลยครับนี่ สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับพี่ๆน้าๆทุกคนครับสวัสดีปีสองพันยี่สิบเอ็ดครับพี่น้อง ปีหมูทองนะครับนะ ก็คลิปนี้ผมมีอย่างไรครับพี่น้องหลังจากที่ห่างหายไปหลายมื้อก็เพราะว่างานยุ่งครับ ช่วงนี้พนักงานก็ขาดคนครับ ในฟาร์มผมนี่ขาดคนงานครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจก็ทักแชทหรือว่าทักข้อความตั้ง Facebook มาด้วยครับพี่น้องเด้อ พี่น้องที่อยากมาเหตุการณ์เกาหลีครับ ก็ต้องรอเปิด รอเขาเปิดประเทศครับพี่น้องค่อยสอบแล้วก็สอบมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายครับเพื่อที่จะมาทำงาน เกาหลีครับพี่น้องสำหรับฟาร์มที่ผมทำงานอยู่กับพี่น้องการเงินเดือนที่สตาร์ทขั้นต่ำก็อยู่ที่หนึ่งล้านเก้าแสนวอนครับพี่น้องเนาะ สำหรับหนึ่งล้านเก้าแสนวอนกับพี่น้องก็ลองเอาไปหารเบิ่งครับพี่น้องเนาะว่าช่วงนี้เรทเงินจากบาทครับกับเป็นเงินบ่หน่อยครับขั้นต่ำก็อยู่ที่ห้าหมื่นกว่าบาทครับพี่น้องเนาะทุกอย่างกับฟรีเบิดครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ลองศึกษาข้อมูลแล้วก็สมัครสอบมาเบิ่งครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้กับบ่มีอย่างไรครับพี่น้องก็มีพี่ๆน้าๆเพิ่นสงสัยว่า สงสัยที่ผมบอกไปข้างก่อนว่า ลูกหมูที่ฟาร์มผมเลี้ยงนี่บ่ได้ตัดเขี้ยวจักตัวเลยครับพี่น้อง กะ เต้านมแม่ก็บ่ได้อักเสบก็บ่ได้เป็นหยังครับก็สามารถเลี้ยงลูกได้ปกติสำหรับการหย่านมก็อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด วันบ่เกินนี้ครับพี่น้อง ก็ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งครับพี่น้องว่าลูกหมูที่บ่ได้ตัดเขี้ยวนี่จะเฮ็ดให้หัวนมของแม่หมูอักเสบจะเฮ็ดให้หัวนมของแม่หมูนี่เป็นแผลจริงบ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นลูกหมู ลูกหมูที่ว่าบริตัดเขี้ยวจักตัวเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้องสำหรับมือคลอดกะเดือนสิบสองวันที่สิบเจ็ดมือกะเฉลี่ยแล้วอยู่สิบกว่ามือครับพี่น้องนี่ อยู่ที่สิบกว่ามือครับยังบ่ฮอดยี่สิบมือเด้อครับพี่น้อง หมูกระโตอ้วนเด้อครับพี่น้องลูกหมูกระได นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปบุกคอกต่อๆไปครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเบิ่งเต้านมแม่นำกันครับพี่น้องนี่ เต้านมแม่ก็บ่ได้อักเสบบ่ได้เป็นอย่างใดครับพี่น้องนี่ก็ยังปกติครับพี่น้อง ลูกหมูก็ใหญ่ก็อ้วนดีครับ สำหรับสำหรับคอกทั้งเบิดนี่ครับพี่น้องนี่ มีหมูทั้งเบิดห้าสิบตัวครับในคอกนี่แม่หมูแม่หมูคอกนี่ครับพี่น้องห้าสิบตัว ก็จะคลอดไล่เลี่ยกันสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าครับพี่น้องมือที่คลอดก็ได้ก็จะไล่เลี่ยกันครับ เบิ่งคอกต่อๆไปครับพี่น้องนี่ ลูกหมูก็ตัวอ้วนเลยนะครับพี่น้องนี่ งามๆครับนี่ ลูกหมูอยู่ที่สิบกว่ามือครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะจับไม้พี่น้องเบิ่งครับเอาคอกนี่แหละครับง่ายๆนี่ น้ำหนักเพื่อมือหย่านมยี่สิบเอ็ดมื้อนี่ก็น่าจะสิบโลขึ้นครับพี่น้องนี่น่าจะสิบโลขึ้นอันนี้ก็ใหญ่แห้งแล้วครับนี่พี่น้องนี่ สิบกว่ามื้อครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องนี่เห็นน้ำผมอยู่เนาะนี่เนาะนี่ บริตัดเขี้ยวครับพี่น้อง นี่ครับ เขี้ยวกันย่างนะครับเขี้ยวข้างล่างอันนี้เขี้ยวข้างบนครับพี่น้อง ยังย่างอยู่ครับเห็นน้ำกันอยู่ด้วยครับเด้อ เดี๋ยวสิว่าผมขีดตัวอีกละเดี๋ยวผมจับมาเบิ่งอีกครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องนี่ บริตัดเขี้ยวเลยครับ เขี้ยวยังยังอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งอีกข้ออื่นครับพี่น้อง ข้ออื่นเนาะ เอาข้อใกล้ๆเลยครับนี่ข้อนี้ก็ได้ครับนี่เลี้ยงกันมานี่ครับ ครับพี่น้องผมจะเอาคอกนี่ครับพี่น้องนี่มาสู่พี่น้องเบิ่งอีกครับว่าบริษัทเที่ยวจริงบ่ครับมาเบิ่งกันครับ นี่ครับพี่น้องเขี้ยวก็ยังยังอยู่ครับนี่เห็นบ่ กับบริตัดเขี้ยวด้วยครับเด้อนี่ อ้วนๆเลยครับพี่น้องลูกหมูครับ เดี๋ยวไปเบิ่งคอกข้างหน้าอีกครับพี่น้องฝั่งพูดมานี่ครับผม เดี๋ยวสิพาพี่น้องขับไปเบิ่งฝั่งพูดครับ อันนี้ก็เป็นลูกหมูที่หย่านมอาทิตย์หน้าครับพี่น้อง วันพฤหัสหน้าที่ฮอดนี่ครับ ตัวก็อ้วนๆเลยนะครับพี่น้องเด้อตัวลูกหมูก็ได้ อ้วนครับพี่น้องบ่ค่อยมีตัวจ่อยครับเหตุผลที่ว่าคนเกาหลีเพิ่นว่าบ่ตัดเขี้ยวนี่ครับผมเคยถามเฒ่าแก่ได้ครับพี่น้อง เฒ่าแก่เพิ่นบอกว่าลูกหมูที่บ่ตัดเขี้ยวนี่ก็ จะมีประสิทธิภาพในการกินน้ำนมดีกว่าลูกหมูที่ตัดเขี้ยวครับพี่น้องแล้วก็ การเกิดโรคเกิดหยังก็จะน้อยกว่าครับพี่น้อง การกินอาหารการเคี่ยวอาหารจะดีกว่าครับพี่น้อง นี่ครับ เต้านมแม่ก็บ่เป็นหยังเลยครับพี่น้องเนาะ เต้านมก็บ่ได้อักเสบบ่ได้เป็นหยังครับนี่ ลูกหมูก็กินน้ำนมได้ดีครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งแม่ใดแม่ใดเบิ่งง่ายๆครับแม่ใดที่นอนอยู่ นี่ครับพี่น้องนี่แม่นี่นอนอยู่เต้านมก็บ่ได้เป็นหยังครับ บ่ได้อักเสบบ่ได้หยังครับนี่ สำหรับบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะประเทศไทยครับ พี่น้องบ้านเฮาก็จะ ตัดเขี้ยวครับพี่น้องเนาะตัดเขี้ยวครับส่วนมาก เดี๋ยวผมจะจับคอกนี่สู่พี่น้องเบิ่งอีกครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องนี่ เห็นกันอยู่เนาะครับเนาะ บ่ได้ตัดเขี้ยวครับ นี่ครับลูกพี่น้องนี่ อย่าดิ้นลูกอย่าดิ้น นี่ครับพี่น้องนี่ เขี้ยวก็ยังยังคงอยู่คือเก่าครับ โอ้ตาย สำหรับพี่น้องบ้านเฮาครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็จะเข้าใจว่าการที่บ่ตัดเขี้ยวหมูนี่ก็จะเฮ็ดให้เต้านมแม่อักเสบเต้านมแม่เป็นแผล แต่ความจริงแล้วครับพี่น้องสามารถเฮ็ดได้ครับก็คือบ่ต้องตัดเลยครับพี่น้อง การเจริญเติบโตก็จะดีขึ้น กว่ากันครับการเกิดโรคแทรกซ้อนในปากการเกิดโรคแทรกซ้อนก็จะน้อยลงครับพี่น้อง เนื่องจากว่าเวลาตัดเขี้ยวนี่ครับ บางทีเนาะกรรไกรที่เราตัดเขี้ยวนี่ก็บ่คมพอเฮ็ดให้เขี้ยวหมูฟันหมูนี่อักเสบครับพี่น้อง จะก่อให้เกิดโรคได้ง่ายขึ้นครับพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้องนี่อันนี้ก็คือเต้านมที่ลูกหมูกำลังกินนมอยู่ครับ นี่เนาะพี่น้องมันก็บ่ได้อักเสบบ่ได้เป็นแผลบ่ได้เป็นอย่างใดครับพี่น้อง นี่เนาะ เต้านมก็ฟูๆเลยครับนี่ โอ้แม่หมูเขาบ่ให้เบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะหาแม่ใหม่สู่พี่น้องเบิ่งครับ แม่ที่กำลังนอนอยู่ใส่เนาะ เอาอีแม่นี่ครับพี่น้องนี่นี่ แม่นี่ครับ กำลังนอนให้ลูกกินนมเลยครับนี่ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องนี่แม่นี่ครับ กำลังนอนให้ลูกกินนมเลยครับ บ่ได้เป็นอย่างเลยพี่น้องนี่บ่มีอักเสบบ่มีแผลบ่มีหยังครับ เบิ่งอีกแม่นึงครับข้างหลังนี่ครับนี่ นี่เนาะ นี่ครับพี่น้อง จ้า นี่ครับพี่น้องนี่ ก็จะมีประมาณนี้ครับพี่น้อง ครับพี่น้องหลังจากชมคลิปแล้วก็ ฝากกดติดตามทางช่อง YouTube อีสานอินโคเรียนี่ด้วยครับพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ